ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรค่ะ นะคะ วันนี้มาอีกแล้วนะคะ อีก EP 2 นะคะ EP ที่ 2 นะคะ หลังจากที่ลง EP แรก แบบกระหึ่มโซเชียลมาก กระหึ่ม YouTube มาก กระหึ่ม Facebook มาก กระหึ่มทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าโดนด่าเพียบไปเลยบอกว่า ไหนบอกจะไขทุกคำตอบ ตอบทุกคำถาม ไขทุกข้อสงสัยประเด็นความขัดแย้งนะคะ โดนด่ามากเลย เพราะว่าไม่รู้หาอะไรเลย ออกมาพูดทำไม อีกระเทย อีตุ๊ด อะไรสารพัด ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ไหนบอกจะบอก ไหนบอกจะ ตอบ ไหนบอกจะพูด ไหนบอกจะคุย แล้วทำไมกลับกลายเป็นไม่รู้หาอะไรเลย ไม่รู้ เหี้ยอะไรเลย ประมาณนี้นะคะ ดิฉันก็อยากจะบอกว่าที่ไม่ตอบ หรือ ที่ไม่รู้ หรืออาจจะรู้ หรืออาจจะแกล้งโง่ก็ได้ ก็ต้องกราบขออภัย แล้วก็ขอบพระคุณที่ท่าน สนใจ แล้วก็ อยากจะ ทราบ อยากจะฟังนะคะ บางสิ่งดิฉันก็ รู้นิดนิด เพราะดิฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย แต่บางสิ่ง ดิฉันก็อาจจะไม่รู้เลย เพราะดิฉันไม่สนใจเลย เพราะฉะนั้นแล้ว ที่ดิฉันพูดไป ตอบไป อธิบายไป ก็เพราะมีคนถาม มีแฟนคลับที่ถาม ถ้าไม่ถามดิฉันก็ไม่ตอบ ถามว่าดิฉันอยากจะไปก้าวก่ายเรื่องของ คนอื่นไหมดิฉันก็ไม่อยากก้าวก่ายค่ะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องของดิฉัน ดิฉันไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย คราวนี้ก็มีคนถามมาอีกว่า แล้วของจงอางล่ะ เงินค่าตัวของจงอางได้หมดหรือยัง อันนี้ก็ อยากจะบอกว่า ในส่วนที่ตกลงกัน ก็ได้แล้วนะคะ ก็ได้แล้วในส่วนที่ตกลงกัน แล้วก็ส่วนที่จงอาง ไม่รับ ก็ยัง คงมีอยู่ เพราะว่า เศรษฐกิจแบบนี้เราเห็นใจ มากกว่า ที่จะไปซ้ำเติม จงอางมองว่ามันเป็นการซ้ำเติม ซ้ำเติมในหน้าที่นี้ก็คือ มันไม่มีงานนะทุกคนไม่รู้ว่า จะเอาเงินมาจากไหน ถามว่า อยากได้ไหม เราก็อยากได้นะแต่ว่า คือเราไม่ได้เดือดร้อนอะไร ไม่ได้เดือดร้อนอะไร คือมีข้าวกิน ก็บุญหัวแล้วมีข้าวกิน กลับบ้านไปก็มีข้าวกิน มีอาหารกิน มีเงินที่เก็บหอมรอมริบ ที่แฟนเพลงหน้าเวทีให้ไว้ก็ดิฉันก็เก็บสะสมมาดิฉันไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยดิฉันก็เลยไม่ได้เดือดร้อนอะไร ในจุดนี้ ถามว่าดิฉันจะเอาไหมในเงินส่วนที่ยังเหลืออยู่เอาค่ะ แต่ว่าไม่ใช่เอาตอนนี้อาจจะเอาปีหน้าทบไปเลย ปีหน้าฤดูกาลหน้าออกงานดิฉันก็ค่อยจะไปเบิก ทบต้นทบ ปลาย เพราะฉะนั้นแล้วดิฉันก็เลยเห็นใจค่ะ เห็นใจ ต่างฝ่ายก็ต่างเห็นใจ ถามว่า อันนี้ไม่อยากจะพูดถึงนะคะ เหมือนกับว่ามาสาวไส้ให้กากิน แต่ในเมื่ออยากจะให้ดิฉันพูด คะยั้นคะยอดิฉัน ดิฉันก็จะพูดให้ฟังค่ะ เพราะมีหลายคนเอามาด่า หลังจากที่ดิฉันลงคลิปไปมีหลายคนมาด่า ไม่รู้หาอะไรเลยแต่เสือกมาอัดคลิปเพื่ออะไร ประมาณนี้แล้วก็ ไขทุก ปัญหาตอบทุกคำถามไขทุกปัญหาความปมความขัดแย้งอะไรต่างๆแค่อยากเกาะกระแสเหรอใช่ค่ะ ถามว่าแค่อยากเกาะกระแสเหรอใช่ค่ะ ตอบเลยว่าใช่ค่ะ อยากได้ยอดวิวเหรอใช่ค่ะ เอาตรงๆเลยไหมคะใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่พูดก็คืออธิบาย ดิฉันขี้เกียจไปพิมพ์ตอบแต่ละคนแต่ละคนดิฉันก็เลยอัดคลิปทีเดียวให้รู้ไปเลยแฟนคลับจงอาง หรือคนที่ สอดรู้สอดเห็นเรื่องของชาวบ้านนะ มีนะคะ อยู่ในเฟซดิฉันดิฉันก็บล็อกไปหลายคนแล้ว เพราะคุณ แค่มาหาข่าว คุณแค่มาสอดรู้สอดเห็น แฟนคลับของจงอางจริงๆน่ะคนที่ติดตามจงอางจริงๆเขาไม่เคยถามเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่อง ของจงอางมันไม่ใช่เรื่องของเขาเขาน่ารักมากขอบพระคุณมากค่ะแต่คนที่ไม่ใช่แฟนคลับจงอางเป็นแฟนคลับของคนอื่น คนอื่นในที่นี้หมายถึงว่าอาจจะเป็นแฟนคลับ ของคนในวงแฟนคลับของแดนเซอร์แฟนคลับของหมอลำหรือคนทั่วไปแค่เป็นเพื่อนกันในเฟซเฉยๆแค่ไม่เคยมาหาไม่เคยมาถ่ายรูปหน้าเวทีด้วย เหล่านั้นอยากจะรู้เรื่องของคนอื่นมากเหลือเกินค่ะ ไม่ทราบว่าท่านจะรู้ไปเพื่ออะไรท่านมีส่วนได้ส่วนเสียกับเขาหรอ ท่านมีส่วนที่ จะไปช่วยเหลือ หรือแก้ปัญหา หรือ เขาเรียกว่าอะไร ส่วนเกี่ยวข้อง ท่านอยากจะรู้อยากจะทราบไปทำไม ในเมื่อ เจ้าตัวเขาก็มา ชี้แจงแถลงไขอธิบายทุกข้อกังขาแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วดิฉันก็อยากได้ยอดวิวดิฉันก็อยากเกาะกระแสดิฉันก็เลยต้อง นิดนึงค่ะ พูดง่ายๆปรสิต ขอเป็นปรสิตกับเรื่องนี้หน่อย แล้วก็ ตอบ ดิฉันไม่อยากจะพิมพ์ตอบ อธิบายเพราะว่าพิมพ์ยังไงตอบยังไง ตอบคำหนึ่งก็ถามมาอีกสองคำตอบดิฉันขี้เกียจตอบมันเยอะเกินไปก็เลยต้องมาอัดคลิปแล้วก็อธิบายให้ฟังไปเลย เพื่อที่จะไม่ได้ถามอีก แล้วก็ไม่ถามจริงๆหลังจากที่อัดคลิปอธิบายไปแล้วก็ไม่มีคนทักเข้ามาถามอีกเลยมีแต่คนคอมเมนต์ด่า คราวนี้ก็เลยจะมาอธิบายตรงนี้แต่วันนั้นไม่ได้พูดเรื่องเงินว่าได้ครบหรือไม่ครบ นี่คือประเด็นหลักของดิฉันนะคะที่ดิฉันอัดคลิปที่ดิฉันอธิบาย ดิฉัน ไม่รู้ท่านอาจจะมองดิฉันว่า เป็นคนที่เสแสร้งไม่ดีตอแหล ดอกทอง ก็แล้วแต่ เราห้ามกันไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว รู้แค่ไหนดิฉันก็พูดให้ฟังแค่นั้น ตอบได้แค่ไหนดิฉันก็ตอบได้แค่นั้น ถามว่าดิฉันรักองค์กรไหม มีความซื่อสัตย์ต่อองค์กรไหม ก็ในระดับหนึ่งก็ไม่ถึงกับว่ามากมายอะไร แต่ถามว่า รักในตัวบุคคลไหม รักใน ผู้บริหารไหม ศรัทธาในผู้บริหารไหมแน่นอนค่ะ เพราะ เขาเป็นผู้มีพระคุณกับดิฉัน แล้วก็เป็นนายจ้างของดิฉัน แล้วก็เป็นคนที่ ให้โอกาสดิฉัน อยู่ ดิฉันก็ต้องตอบแทนเขา ก็ต้องตอบแทน นี่คือการตอบแทนของดิฉันก็คือ ก็ยังคงทำงานอยู่ก็ยังคงเป็นสมาชิก ในองค์กรอยู่เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่ฉันตอบแทนได้ก็มีแค่นี้ เข้าใจไหมคะ ดิฉันก็ยังอยู่เพราะดิฉันถือสัจจะของดิฉันดิฉันให้คำมั่นสัญญากับหัวหน้านุ ดิฉันเคยพูดแล้วก็ให้คำมั่นสัญญา ว่ายังไงดิฉันก็จะอยู่กับ หัวหน้านุ ดิฉันยังจะอยู่กับนามวิหก ตราบใดที่นามวิหกยังยืนหยัดอยู่ ยังไม่ยุบวง ก็ยังจะอยู่เพราะฉะนั้นแล้ว รับรองว่าไม่ยุบทุกอย่างเป็นปกติและรับรองว่า ได้แน่นอนค่ะ ค่าตัวที่ติดค้างอยู่ไม่ว่าจะเป็น ใครที่เหลือแต่ดิฉันไม่เคยถามนะคะดิฉันไม่เคยถาม อันนี้ดิฉันไปฟังจากไลฟ์สด ของหัวหน้า จงอางเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยซีเรียสไม่ถามและไม่สนใจเลยเรื่องค่าตัว เรื่องเงิน ดิฉันไม่สนใจและไม่ซีเรียสเลย หัวหน้าให้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น ดิฉันไม่เคยไปต่อต้านดิฉันไม่เคยไปโต้แย้ง ว่าไม่ถูกและดิฉันไม่เคยนับไม่เคยเขียนไม่เคยจดว่ามีกี่งานกี่งานกี่งาน บวกลบคูณหารดิฉันไม่เคย ท่านจ่ายมาแค่ไหนฉันก็เอาแค่นั้น ดิฉันจึงเป็นบุคคลหนึ่งในองค์กร ที่หัวหน้า ไว้ใจ แล้วก็ เชื่อใจแล้วก็สบายใจ เพราะแกบอกว่า เพราะหัวหน้าบอกว่าจงอาง เป็นคนเดียวที่ไม่วุ่นวายเรื่องเงินเงินทองทอง นางเป็นคนเดียวที่ไม่วุ่นวายและไม่ ขยันขยอไม่เจ้ากี้เจ้าการเรื่องเงินทอง ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ เพราะดิฉันคิดว่า ทุกอย่างมีเหตุและมีผล อาจจะ ต้องจ่ายหลายทางก็เข้าใจเพราะดิฉันเคยเป็นหัวหน้าวงมาก่อนดิฉันเคยรับงานเองดิฉันเคยมีวงหมอลำกลอนดิฉันเคยมีวงหมอลำเรื่องต่อกลอนดิฉันเคยมีวงโปงลางดิฉันเคยมี วงหมอลำซิ่ง ดิฉันเคยเป็นผู้บริหารเป็นคนจ่ายเงินลูกน้อง ดิฉันเคยมีภาระ ดิฉันเคยเป็น เจ้าของศูนย์การเรียนรู้ดิฉันเป็น เคยบริหารเกี่ยวกับเรื่องเงินทองของการแสดงดิฉันทราบดีว่า ถึงเวลาลำบากหรือถึงเวลาที่ เข้าตาจนจริงๆก็อาจจะมี หัวหน้าก็บอกว่ายังไง ก็จะจ่ายครบ ทุกคน ไม่อยากเป็นหนี้ใครทั้งสิ้น เพียงแต่มันอาจจะไม่ตรงตามเป้า ของหลายๆคนที่ตั้งไว้ อันนี้ดิฉันขอเป็นคนกลางนะคะ แล้วก็ดิฉันก็รู้สึกว่า ใจเขาใจเราค่ะ เหมือนกับเราไม่มีเงินจ่ายค่าอินเทอร์เน็ต ทางศูนย์เขาโทรมาตามเงินเรา เราไม่มีเงินไปจ่าย หรือเรามีอยู่แต่ว่าเราต้องเก็บเงินตัวนี้เพื่อที่จะไปทำ อย่างอื่น จ่ายค่าบ้าน ก่อน จ่ายค่าน้ำค่าไฟก่อนเพราะเขาจะมาตัดค่าน้ำค่าไฟ เราก็ไม่ไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ต เข้าใจไหมคะ เราก็ต้องจ่ายค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟก่อน เพื่อที่จะ ให้เรามีบ้านอยู่มีน้ำใช้มีไฟใช้ อินเทอร์เน็ต ก็ พักไว้ก่อน แล้วมีก็เป็นการหมุนเงินพูดง่ายๆก็คือหมุนเงินนะคะ หมุนเงินในองค์กรในครัวเรือนค่ะเพราะฉะนั้นแล้ว ดิฉันก็เลยทราบเหมือนกัน เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้ตั้งแต่ปิดวงมา2 เดือนกว่าๆตั้งแต่มีโควิดเข้ามา ไม่มีรายรับเลย มีแต่รายจ่ายทั้งสิ้น เพราะลูกน้องก็ยังอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม ลูกวงก็อยู่ที่บ้านเหมือนเดิม แล้วก็ต้องจ่ายค่า อะไรจิปาถะเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแล้ว ดิฉันก็เลยรู้สึกเห็นใจมากกว่าที่จะ ก็เห็นใจตัวเองด้วยเหมือนกันแต่ก็เห็นใจ ผู้ที่ใช้เงินเยอะกว่าดิฉัน ดิฉันแทบไม่ได้ใช้อะไรดิฉันก็เลยไม่ได้คิดมาก เพราะดิฉันเป็นคนที่ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือย ดิฉันเป็นคนที่ ขี้เหนียวสุดๆประหยัดเงินสุดๆในการที่จะไปจ่ายสุรุ่ยสุร่าย ดิฉันก็เลยขี้เหนียวสุดๆเพราะสถานการณ์แบบนี้ลงทุนอะไรไปก็ขาดทุนยับเยิน ไม่สามารถจัดงานได้แม้แต่ดิฉันขายของแห้งออนไลน์ขายอะไรต่างๆก็ขาดทุนยับเยินดิฉันก็เลยทราบดีว่า เอาล่ะ มันก็อาจจะเป็น สิ่งหนึ่งที่ เป็นปัญหาเหมือนกัน ดิฉันก็เชื่อว่า ผู้บริหารก็นอนไม่หลับเหมือนกันล่ะค่ะ ถ้าเจอปัญหา ในสภาวะที่เงินไม่เข้า แต่มีค่าใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลาดิฉันก็เลยเห็นใจรู้สึกเห็นใจดิฉันก็เลยไม่ได้ซีเรียส เพราะสงครามยังไม่จบค่ะ สงครามยังไม่จบปีหน้าฤดูกาลหน้า นามวิหกก็ยังยืนหยัดอยู่เหมือนเดิมรับงานเหมือนเดิมมีงานเยอะเหมือนเดิมมีบุคลากรที่มาสมัครเหมือนเดิม ไม่สายค่ะ ปีหน้าดิฉันค่อยทบ ดอกทบปลายก็ได้ทบต้นทบปลายก็ได้ ค่อยเอาค่าตัวทบปีหน้าก็ได้ดีซะอีกดิฉันมองว่าฝากไว้ก่อนค่ะไม่เป็นไรดิฉันขอฝากไว้ก่อน ถึงมันไม่ได้มากมายดิฉันฝากไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวปีหน้าดิฉันจะมาเอา เหมือนกับธนาคารฝากธนาคารไว้ก่อนถ้ามาอยู่กับดิฉันดิฉันอาจจะไป ทุ่มผู้ชายหมดซื้อผู้ชายกินหมด อาจจะไป ซื้อเสื้อผ้าอาจจะไป ซื้อเล่นหมด แต่มันอยู่ตรงนั้นดิฉันเอาไปซื้ออะไรไม่ได้ ก็เหมือนดิฉันฝากธนาคารไว้ค่ะ ถ้ามองในแง่ดีนะคะมองในแง่บวก เหมือนกับฝากธนาคารไว้ เพราะอะไรเพราะฉะนั้นแล้วดิฉันก็เลยไม่คิดมากเพราะเงินก็ยังอยู่ ไม่สูญหายไปไหน ไม่เสียไปไหน เสียหายไปตกหล่นไปที่ไหนเงินยังอยู่ เก็บไว้นั่นแหละค่ะปีหน้าเดี๋ยวค่อยไปเอา ไม่เดือดร้อน ใจวัดใจค่ะใจวัดใจใจวัดใจใจวัดใจ นะคะ อันนี้ก็มาตอบแล้ว สำหรับที่ดิฉันตอบได้สำหรับที่ เป็นส่วนเกี่ยวข้องของดิฉัน แต่ส่วนที่ดิฉันไม่เกี่ยวข้อง ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียดิฉันไม่ตอบไม่พูด ด่าก็ด่าเถอะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเข้าใจค่ะ เราเป็นปุถุชนคนธรรมดา มีคนรักมีคนเกลียดมีคนด่ามีคนชอบ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาขนาด สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเป็นบรมศาสดาเอกของโลก ก็ยังโดนวิจารณ์โดนคนว่าโดนคนให้ร้ายนับประสาอะไรกับมนุษย์เดินดินอย่างดิฉันคะ ธรรมะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อริยสัจสี่ ครองให้อยู่ ศีลสมาธิปัญญา พิจารณา นอกจากนั้นก็มี เมตตา มุทิตาอุเบกขา ทำให้เกิดปัญญา อยู่ได้เพราะสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ก็เลยไม่ได้เดือดร้อนอะไร ขนาดพระ วัดป่าหรือพระสายกรรมฐาน ท่านไม่ได้ใช้เงินสักบาทเดียว พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่มีเงินไม่มีทรัพย์สมบัติท่านก็ยังอยู่ได้ไม่กินข้าวเป็นอาทิตย์ เป็นเดือนก็ไม่ตาย ดิฉันมีข้าวกินค่ะ ดิฉันจะตายทำไมคะเพราะพ่อแม่ดิฉันมี ข้าวให้กิน ดิฉันก็แค่ปรับเปลี่ยนจากการอยู่สำนักงาน อยู่ในอุดร กลับมาอยู่บ้าน กินข้าว กินอาหารตามมีตามเกิด ฤดูกาลนี้อะไรจับอึ่งจับกบจับเขียด หาเห็ด หาอีหลอกอีง่อม หาของป่า หาอาหารพื้นบ้านกิน แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แกงซุปบักเขียซุปบักมี่ กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินแล้วก็อยู่เพื่อกินเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือข้อคิดนี่คือหลักการ ของดิฉันดิฉันก็เลยไม่ได้เดือดร้อนค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณผู้บริหารทุกท่านหัวหน้าทุกท่านนะคะที่ ยังเชื่อใจจงอางแล้วก็เมตตาจงอาง ให้จงอาง อยู่เป็นสมาชิกของวงนามวิหกอยู่ ยังไงซะจงอางก็จะ อยู่กับนามวิหก เหมือนเดิมค่ะ ไม่ไปไหนหรอกค่ะก็อยู่นี่แหละค่ะ เพราะว่ามีลูกอยู่นี่ กลุ่มของลูกจงอางทั้งหมดก็ยืนหยัดอยู่ แล้วก็ ปฏิบัติตามอุดมการณ์ของดิฉัน ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านทุกการรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ EP 3 จะมีหรือเปล่า ก็แล้วแต่ท่านค่ะ ดิฉันจะตอบตาม EP ตามคนที่ถาม อธิบายไปตามนั้นขอบคุณค่ะ รักทุกคนค่ะ